สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะพระอัฐิค่ะ
เมื่อทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะและเครื่องทองน้อยบูชาพระอัฐิแล้ว สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เสด็จพระราชดำเนินไปทรงถวายโตกภัตตาหารสามหาบค่ะ สำหรับภัตตาหารสามหาบ มีทั้งอาหารคาวอาหารหวาน สำรับละสามอย่างนะคะก็เป็นภัตตาหารสามหาบแต่ว่าในการพระราชพิธีต่างๆในราชสำนักนั้นนิยมที่จะจัด เป็นเลขคู่ดังนั้นเนี่ยจึงมีสำรับทั้งสิ้นเป็นสองชุดด้วยกันค่ะ ความหมายของการเดินสามหาบเป็นปริศนาธรรมว่าการเดินเวียนกองฟอนเปรียบด้วยสัตว์ทั้งหลายเมื่อสิ้นลมตายไปแล้วก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในภพทั้งสองส่วนที่กู่ร้องเรียกวูวูกันสามหนแสดงว่าไม่รู้ว่าผู้ตายเกิดภพไหนจึงได้กู่ร้องเรียกให้รู้ว่าได้ทำบุญกุศลอุทิศส่วนบุญไปให้แล้ว สำหรับพิธีของราชสำนักในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์นั้นในเบื้องต้นยุคต้นๆของกรุงรัตนโกสินทร์นะคะยังมีภาพหรือมีหลักฐานต่างๆปรากฏให้เห็นค่ะว่าในการบำเพ็ญพระราชกุศลในงานพระเมรุมาตรหรือพระเมรุของการพระราชพิธี ถวายพระเพลิงพระบรมศพหรือพระราชทานเพลิงพระศพของเจ้านายยังมีภาพของเอ่อเจ้าหน้าที่ราชสำนักนะคะได้ใส่ชุดขาวแล้วก็เดินสามหาบเวียนรอบพระเมรุอยู่จริงๆนักวิชาการบางท่านบอกว่าเพิ่งจะยกเลิกในขั้นตอนนี้ไปก็เมื่อหลังรัชกาลที่แปดนี่เองนะคะ ดังนั้นยังคงมีการถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์แล้วก็เรียกว่าภัตตาหารสามหาบแต่ไม่ได้มีการบรรจุลงในหาบแล้วก็เดินเวียนพระเมรุอีกต่อไปแต่ยังคงเรียกเช่นนั้นค่ะ พระสงฆ์ที่สดับปกรณ์แล้วรับพระราชทานฉันสามหาบ ทั้งหกรูปนะคะ มีสมเด็จพระมหามุนีวงศ์วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม สมเด็จพระวรรณรัตน์วัดบวรนิเวศวิหาร สมเด็จพระพุทธชินวงศ์วัดพิชยญาติการาม พระพรหมมุนีวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม พระธรรมปริยัติเวทีพระวัดพระปฐมเจดีย์นครปฐม และพระธรรมโกษาจารย์วัดประยุรวงศาวาสค่ะ
เมื่อพระสงฆ์รับพระราชทานฉันเรียบร้อยแล้วนะคะ ลำดับต่อไปสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารจะได้ถวายเครื่องสังเค็ดในงานพระราชทานเพลิงศพสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี
ในลำดับนี้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารได้เสด็จพระราชดำเนินไปถวายบัตรรับเครื่องสังเค็ดงานพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพรวม สามสิบหก พระอารามค่ะ
สำหรับเครื่องสังเค็ดเนื่องในพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีมีดังนี้นะคะเครื่องนมัสการกระบะกลมแบบไม่มีเชิงประกอบพุ่มเพชรพระราชทานแก่วัดในพุทธศาสนาพร้อมด้วยพวงแก้วน้ำเชิงเทียนใหญ่พระราชทานแก่ศาสนสถานแคทอลิกและคริสเตียนพราหมณ์และซิกข์ และโคมไฟแขวนพระราชทานแก่ศาสนสถานอิสลาม นอกจากนี้ยังมีตู้หนังสือพระราชทานแก่ห้องสมุดและโรงเรียนต่างๆค่ะ
ค่ะสำหรับคณะสงฆ์ที่เข้ารับพระราชทานเครื่องสังเค็ดวันนี้นะคะ ประกอบไปด้วยสมเด็จพระมหามุนีวงศ์จากวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม สมเด็จพระวรรณรัตน์วัดบวร
ลำดับนี้ทรงหลั่งทักษิโณทกค่ะ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนโตสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโส ยะถา